สวัสดีครับ พระเอกครับ
ครับ
กินข้าวไปเจ้าอ่ะ
ท่านในสวบอยู่ครับ
<laughs> มื้อนี้มีหูย่างเนี่ย
หมูย่าง
หูหมูเนี่ย เพิ่นเอามาให้เด้อยู่ย่างศรีสุราษฎร์
มาให้พี่ถ่ายรูปน้ำแน่นึง
นี่ครับ FC แม่ๆเพิ่นเอาเสื้อมาฝากครับ เอ้าแม่มีเสื้อ FC ไปน่ะ
ยังบ่มีเลย
แน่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 
ว่าหนึ่งตัวน้อย
เจ้าเอิ้นแม่ผู้ใดค่อยสิว่ามี
นี่ อ่ะ
แม่ว่าไหนมันก็เบิ่งหนาเลยเพียง
เอาอันนี้แม่อันนี้ลูกแม่นเด้อ แม่นบ่ครับ
น้องเจ้าตัวหนาหนาแล้วน่ะ
อ่ะ ฮะ อีหลีบ่
อันนี้
โอ้พี่ไปไหนอ่ะ
สายจวดสายจวด
<laughs> นี่ครับ FC เพิ่นน่ารักครับเพิ่นน่ารัก มื้อนี้เพิ่นก็มาเอาเสื้ออยู่หลังเวทีหลายตัวอยู่ นี่นะครับ
ตกแพ้ว่าเอาพี่ซี่ล้าไม่ต้องแอบดอกเนาะ
เออเอาแท้ๆแล้วล่ะบ่ต้องขยับดอก
เอากินหมดแล้วนะ
นี่ครับเว้า
บอผมขายขึ้นเดี๋ยว
เว้าหยังก่อเว้าหัว
ผมดูแล้วผมเป่าของขึ้น
ให้หน่อยโอ้ย
เว้านัวหัวม่วนเดี๋ยวยังก่อ
ตั้งหนาพี่เนี่ยใจคนนึง
มาจากไสบ่เนี่ยครับ ลพบุรี ปาด
วันนี้เพิ่นได้ซุปหัวลิงมาให้กินอยู่เด้
แม่นบ่ใส่ล่ะหัวลิงครับ หัวลิง
เจ้าพี่ได้ลงมาเลย
ผู้ใดว่าเราสูบบุหรี่มา
ปาดมาจากลพบุรี
เจ้าว่าเราขี่อย่างมาเนี่ย เจ้าว่าเราขี่อย่างมาเนี่ยจากลพบุรีอ่ะ
เดี๋ยวว่าจักรยานคันนั้นเลย
ขี่ลิงมา
ลิง ลิงลิงจริงลิงจริงลิงจริง
FC มาจากลพบุรีครับ
บักไงเลยขี่ลิงอยู่บ้านเรา เราขี่ลิงไปโรงเรียนตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะพี่เจี๊ยบอายุ12 ปี
ลิงหรือ
แม่เล่าให้เราขี่ลิงไปโรงเรียน
ลิงหรือหงอคง
มาสองคนบ่ครับมาจากลพบุรีนะครับ
ไซอิ๋ว
ขับรถให้
อ๋อ
คนเบิ่งก็เป็น
ปาดโต มีผู้หนึ่งมันมาจากกรุงเทพ
ครับ
มาจากกรุงเทพ
ตอนนี้กลับแล้ว
กรุงเทพจากโลกรุงเทพจากโล
ก็รู้กัน
กรุงเทพอ่ะประมาณ
เพิ่นมาเพิ่นนี่เต้นลำวงเราค่อยกินเข้าวมาว่าซั่น
400ลพบุรีขี่ลิงมาครับขี่มา2 มื้อ 2 คืนครับ
นี่ครับ FC น่ารักน่ารักขนาด
เจ้าลิงดักแกนเจ้าไปเบิ่งลิงเล่าผูกไว้น่ะ
ฮะ ฮะ ดากลิงกับหนามึงนี่คือเพื่อนวะ
มาไปหาหนึ่งกดเต็มก่อน ทางขับพอดีว่ะ
พี่น้องครับ พี่น้องมาผมขี่ตัวเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องไปเบิ้งลิงที่พี่เจี๊ยบขี่มาครับ
เออ
ขี่มา2 ตัว ลิงมาโกกดักด้านครับ ตัว
หนาลิงไอ้ดากลิงกับหนาโตไอ้ได้แดงก็แดงกัน
หนาลิง นี่
ดัก
ออกมาแล้วอ่ะ
แม่นบ่ครับ แม่มักเรามักผมตั้งแต่ตีหัวเทียนแล้ว พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ้งลิงของพี่เจี๊ยบที่เราขี่มา ตัวหนึ่ง3 ตันลิง เลี้ยงมาแต่อายุ12 ปี ตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว ตอนนี้ลิง ผมมีไว้บอกเรื่องลิงนะผมเลยว่า
ก็ติ่งลิงจริงอ่ะ
ติ่งลิงติงวะ
เมื่อคืนนี่พระเอกเป็นไงครับรู้สึกว่าตึงๆมาครับ
ก็
ติงวะล่ะ
ตึงมาครับพระเอกเมื่อคืน
บ่ถึงแต่ขาปั่น
ติงโต๊ะติงติงโต๊ะติงโต๊ะติงติง
ขาฟัน แต่ว่าส่วนพระอ้วนครับ
พระเอก พระเอกเกมเป็นอะไรเหมือนกัน
พระ จำยังบ่ได้ครับ
เออ หากว่าเมื่อคืนเนี่ย
บ่หักครับแต่ว่าลบทุนครับพี่น้องครับ
รวมทุน
ค่าโตได้250แต่ว่าค่าใจไปกระเป๋าก็บ่เหลือ
จ่ายอย่างน้อยเนี่ย
ให้ผู้ใดเนี่ยบุ ยังขี่นะคนตีบ่ละร้อยเมื่อคืนเนี่ยอีหลี
คือกัน
พวงมาลัยผมให้แต่ว่า พระเอกหนึ่งเพิ่นบ่รู้ทุนเนี่ยพี่น้อง แต่ว่า
มื้อนี้มีเสียให้พระเอกหนึ่งเส้นอยู่ประมาณกระสอบหนึงล่ะ
ย่าว่ะ
<laughs> อีหลี
เส้นตัวยบาท
เออ
ตัวยบาท
ห่วย
เป็นร้อยพุ่นแล้ว
ลายเส้นเป็นอันตัวละ200 300บ่ลายเส้น
อ๋อหมายถึงลายเส้นนึกว่าไม่ออก
เสียตัวละ100แต่ว่าลายเส้นนี่ตัวละ200
บอกไปเนาะ
<laughs> เอา
เราออกปากแล้วด้วยครับ
อีหลี
นี่คือคนที่บอกอยู่นี่ครับไอ้หัวหน้าสายจวนเราเป็นคนเฮ็ดเสือพี่น้อง
เออ เออ เออนั่นแหละ
เราบอกแล้วว่าเสือตัวละ100 เด้อ
เออนั่นแหละผู้ใดเซ็นพระเอกหนึ่งเขาเพิ่นก็โอนมาให้เด้อ
พวกเจ้าซื้อตัวละ250เจ้า
เออ
แพงเด้อ
ลายเซ็นได้อีกครับ
เราขีดตัวเจ้าตามจริงเสือตัวละ100เราออกปากแล้วเหมือนกัน
เออ เออ
ผู้ใดสิเสือบ่เสือกระซ้ำ
ก็แล้วแต่
คัดต้นเท
เออ
ซักเบาๆก็ย้อยแล้ว
<laughs>
คัดต้นเทหาดากไม้อย่าง
เออ
ผมว่ากำลังติดถิ่มลงเครื่องปั้นแหม่เห็นเครื่องปั้นหมุนแหม่
เออ
ได้รู้จำ
เสือ บัวยุ่ยยุ่ยยุ่ยเขาเอาบ่ถิ่ม
เอาว่าหดบ่บ่แม่นหดบ่
จักเป็นหดอีหยังแล้วติดมือผมมามันโอ้ยพ่อบ่ใส่เด้อสนอง
มันหดหรือมันย่อย มันหดหรือมันย่อย
มีทุกรูปแบบ
แต่งไปบ่ทันพ่อเมื่อเสือ
เขี ยน
สีไหลย่อยลงถือฝนเห็นบ่
บ่ทันถึงฮอดเครื่องปั้นเด้อเนี่ยยุ่ยย่านเครื่องปั้นแม่เสือแม่
เออ
คัดต้นเทเพิ่นว่าย้วยตั้งแต่ยังไม่ใส่แม่
นี่ครับวันนี้ งานฟรีสอดแจ้งนะครับงานฟรีสอดแจ้ง
งานฟรี
มีไล่ไหมครับวันนี้มีไล่ไหม
อำเภอ
ฮะ
วันนี้มีไลฟ์สดไหมหลายคนถามมา เดี๋ยว
ไม่ไล่ไม่ไล่เลยครับ
เอาสิพี่น้องแฟนคลับ
ไม่ไล่ครับไม่ไล่ครับไม่ไล่ครับ
ไลฟ์สดไม่มีมีแต่ฝนวันนี้
ของพี่หนึ่ง เอาสิพี่น้องแฟนคลับของพี่หนึ่งพระลานชัยนะครับผู้ใดที่ พ่อมีเนาะ กล้องตัวละ200,000ซื้อให้ผมนะ
<laughs>
เดี๋ยวสิไล่พี่น้องเพิ่งเสมอ เอาหมด
อันนี้พ่อมีเห็นบ่
ใครที่
เอาสิว่า
อันนี้พ่อมี
ซื้อไอโฟน14ให้กูก็ได้แล้วกูสิไล่เบิ่งให้เบิ่งซุมื้อ
บอ ไอโฟนผมก็มีเนี่ยผมก็ใส่ไอโฟนเหมือนกัน
ว่าเออมึงก็บ่ไล่บ่เนี่ย
14 15ผมก็บ่เอา
มึงก็บ่ไล่
กล้องตัวละ200,000ซื้อมาให้ผม
เออเออ
เอาไว้ท้ายยังล่ะดิ
ผมจะถ่ายเบิ้งสุดซอกมุมของพระเอกหนึ่ง
เออ
เจ้าเสี่ยวกกหูบ่
เออ
กกหูซ้ายกกหูขวาผมได้เบิ้งเบิด
ตบบ่
ผู้ใดพี่น้องเบิ้งคลิปนี้อยู่ครับอย่าลืมครับกล้องตัวละ240,000 โอนเงินมา
เออ
เอาหาได้อีหลีล่ะ
เอาถ้าได้อีหลีผมก็เลยเบิ้งอีหลีผมบ่ตัวดอก
สิเฮ็ดงานเหตุการณ์บ่สิมาไล่กันอยู่หั่น
เอาผมก็เป็น เอาจีนี่ท่านี่ผมได้มาแสนนี่
เออเออ
ช่องเจ็ดสีนี่
บ่โต
นี่
เฮ็ดงานอยู่หั่นบ่
บอครับผมยางพันครับนี่ผม
เฮ็ดหยัง
เอานี่ว่าล้างห้องน้ำ
ยางสิ บอผมยางพันผมเองสิรปภเขามารวบเอาเฮ็ดแมงอย่างบ่ผมว่าตากล้องเก่า
เดี๋ยว
พี่น้องอย่าลืมครับผู้ใดพอมีนะครับพอมีพออยู่พอกินเอา
เออพอมี หยัง
เออ
กับบ่บอกแล้วว่ามีหยัง
เอาคนที่มีเลยหลายเห็นแต่ว่า
แต่ว่า 240,000 240,000กับอีก 65 บาท
เออ โอ้
ไปเบิ่งมาแล้ววันบ่
มันจ้างหมอลำในคณะหนึ่งบ่ได้240,000น่ะ
การผู้ใดอยากเบิ้งอยากเบิ้งพระเอกหนึ่งซุมือผมไอ้ไทย
จ้างมาเบิ่งก็ได้จ้างมาเบิ่งเองก็ได้240,000เนี่ยจ้างทั้งคณะมาเบิ่งก็ได้เออ
อ๋อ จ้างมาเบิ้งได้เบิ้งมือเดียว
เออ
ซื้อกล้องให้ผมเจ้าได้เบิ้งเบิดเดือน
เพิ่นนั่งรถมาเบิ่งข่อยมื้อเดียวบ่พอร้อยก็สิบ่ใครกว่า 240,000
บ่ บ่มานั่งคันนั่งมาเบิ้งมือเดียวกับเสียเงินไปอันบ่เจ้าซื้อกล้องไม่ข่อย240,000ข่อยจิตไล่สดให้เจ้าเบิ้งทุกมือ
อืม
ลำบากเนาะ
เจ้าบ่ต้องลำบากดอกคันผู้ใดมี
บ่เจ้าแม่ลำบากเจ้าแม่
ลำบากเจ้าอยู่ละ
ลำบากสมองผมเดี๋ยวผมจะคิดไปต้องได้
เออ เฮ้ยลำบากเจ้าของอยู่ละ
เออบ่เป็นหยังนี่ครับตานี่ครับ เจมเฮดดีได้ตะกี้เขาเอิ้นผมเอาเจมเฮดดีนี่
เออ
เฮ็ดดีอันเฮ็ดบ่ดีเด้
เฮ็ดบ่ดีเขาบ่ครบครับเนี่ย ผมไล่จังซี่แอวผมก็ไปหวานๆเนี่ย
เออ
อย่าลืมครับ240,000
เย้เนาะเย้คือเว้าดูแต่
บักฮานี่มัน บักฮานี่มันเมาอย่างมาเลยพี่เจี๊ยบบอก
<laughs>
บ่ได้เมาอย่างเด้อพี่เจี๊ยบเด้อโอมเจ้าปอ
เจ้าลอกขายให้ใหญ่แล้วด้วยเจ้าลอกขายของให้ใหญ่แล้วได้บ่นี่ บ่ลอก